วันนี้คลิปนี้ก็มีสมาชิกใหม่นะคะ กล้วยหอมจอมซนค่ะ กล้วยหอมก็เป็นลูกแมวอายุประมาณ 2 เดือนนะคะ ซึ่งเป็นลูกแมวของเพื่อนจ๋านะคะ เพื่อนจ๋าไปขอมาเลี้ยงค่ะ ก็ด้วยความซุกซนและวิ่งออกถนนนะคะ เพราะว่าเพื่อนจ๋าก็บ้านอยู่ติดถนนเลย พอวิ่งออกถนน รถมอไซค์ก็จัดการให้เลยค่ะ จัดการให้ตามคำขอเลยนะคะ ก็ร้องลั่นเลย ทีแรกก็ยังไม่มีอาการอะไรค่ะ ก็ยังกินเก่งวิ่งเล่นซุกซนได้ตามปกติ 2 วันต่อมาน้องก็เริ่มซึมนะคะ เริ่มซึมแล้วก็หายใจรุนแรง รุนแรงในที่นี้ก็คือซี่โครงกระเพื่อมเลยอะค่ะ จนเจ้าของจนเพื่อนจ๋านะคะ บอกว่า เอ้ยจ๋าเราพาน้องไปหาหมอกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหาหมอ ก็เข้าใจว่าหาหมอรับยาแล้วก็กลับบ้านนะคะ แต่พอไปถึงหมอก็จับอัลตราซาวด์เอ็กซเรย์ผลปรากฏว่า กระบังลมฉีกขาดนะคะ อาการก็จะเหมือนแบบคนน้ำท่วมปอด หมอก็บอกว่าถ้าไม่รักษาน้องไม่รอดนะ ต้องผ่าตัดด่วน ก็เจ้าของก็แบบมันก็ยากจะทำใจอะนะ ถ้าเราพาน้องกลับบ้าน ให้น้องนอนรอความตุยอย่างเงี้ยแล้ว ไม่อยากจะมองแววตาน้องเลยอะ ก็แล้วถ้าไปรักษาก็คือว่าก็แพงอะนะคะ หลักหมื่น ก็คิดกันอยู่ชั่วอึดใจ แล้วก็ลงความเห็นกันว่าเราต่อชีวิตใหม่ให้น้องแล้วกัน ซื้อชีวิตใหม่ให้น้อง ก็พาน้องไปรักษานะคะ ก็โรงพยาบาลนั้นก็เป็นโรงพยาบาลเล็กๆ โรงพยาบาลแรกนะคะ ก็ผ่าตัดไม่ได้ ก็ไปโรงพยาบาลใหญ่หนองโพราชบุรีนะคะ ไปถึงหมอก็เอ็กซเรย์ซ้ำก็หมอก็บอกว่า ไม่ใช่กระบังลมฉีกขาดอย่างเดียว ตับปอดอะไรก็หายไปหมดเลย ก็ไม่รู้ว่าจากแรงกระแทกของมอไซค์เนี่ยมันทำให้อวัยวะตรงนั้นมันไปพลุบหายไว้แอบซ่อนไว้ที่ไหน ก็คือว่าต้องผ่าตัดด่วน แล้วผ่าตัดก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ50-50ก็เจ้าของก็แบบไม่รักษาก็ไม่รอด รักษาก็ยัง50-50ก็เงินก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ก็แต่ก็มาถึงจุดนี้แล้วอะ่ะ ก็ต้องรักษานะคะ ไปถึงโรงพยาบาลหนองโพช่วงบ่ายๆ บ่ายๆหมอก็บอกว่าวันนี้คิวก็ยังเต็มอยู่อาจจะ ถ้าไม่ได้ผ่าตัดคืนนี้ก็จะเป็นพรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนะคะค้างอยู่โรงพยาบาลยังไม่ได้ผ่าตัดอะไรเลยก็มีค่ารักษาเพิ่มแหละ มันก็มีค่ารักษาเพิ่มอีกนะคะ ก็พอวันรุ่งขึ้นหมอก็ทำการผ่าตัดหมอก็บอกว่าน้องผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะอะไรน้องโทรมาเพราะว่า เราก็อยู่ไกลอะเนาะ หมอก็โทรมาบอกว่าน้องผ่าตัดแล้วนะตอนนี้น้องก็ อยู่ในความดูแลของหมอก็อาการก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเป็นห่วง ก็ผ่านไปอีก วันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งหมอก็โทรบอกว่าน้องแข็งแรงมากซนแล้วร้องเสียงดังกินเก่งอะไรเงี้ยแต่หมอก็ให้กินอาหารเปียกนะคะหมอบอกว่าคืนนึงก็ให้กินประมาณวันหนึ่งให้กินประมาณไม่เกิน8ช้อนโต๊ะแค่นั้นนะคะจากที่ว่าเคยกินได้เป็นกะละมัง <laughs> ตอนนี้ก็ไปรับน้องกลับมาแล้วนะคะ ก็อีกอาทิตย์หน้าไปตัดใหม่แล้วก็ไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง ก็ตอนนี้น้องรอดแล้วนะคะ แต่ เจ้าของก็จะตุยแล้วค่ะตอนนี้นะคะเพราะว่าหมดค่ารักษาไปเยอะเลย มียามีอะไรมานะคะ พอกลับมาถึงบ้านเพื่อนจ๋าก็ต้องทำงานนะคะ ก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลจะปล่อยเอาไว้ก็มันต้องมีการป้อนยาป้อนอะไรแล้วก็กลัวว่าแผลจะติดเชื้ออีกนะคะจ๋าก็เลยบอกว่าเอามาไว้ที่จ๋าละกันจ๋าอยู่บ้านตลอดจ๋าเลี้ยงให้ได้ จ๋าก็เลยเอามาดูแล นะคะเพราะว่าต้องคอยเช็ดแผลแล้วก็คอยป้อนยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จ๋าก็เลยเอามาดูแลให้นะคะ นี่คือป้องอ้อยนะคะ ก็นอนเตียงนี่แหละ แอบดูป้องอ้อยนิดนึง <laughs> อ้าวกล้วยหอม วันนี้ก็เลยมีคลิปใหม่มามีสมาชิกใหม่มานะคะ กล้วยหอมจอมซน ซนมากค่ะ ก็ไม่รู้ว่าหายดีแล้วคืนทรงเจ้าของแล้วจะวิ่งออกถนนอีกไหม จาก9ชีวิตเหลือ8แล้วนะ <laughs> กินยาเข้าไปนะคะก็ จะเริ่มง่วงแล้ว กล้วยหอม